จัดโปรโมชั่นนะครับ10 บาทครับ ขนแปรงแข็งๆขนแปรงนิ่มๆก็10 บาทครับ ได้ลองได้จับได้สัมผัสได้ครับ แปรงเด็กน้อยก็มีครับแปรงเด็กน้อยครับ แปรงผู้ใหญ่ครับ ก็มีครับขนแปรงแข็งๆก็มีขนแปรงนิ่มๆก็มีครับจากร้านแปรงสีฟัน Fenix ครับ ร้านแปรงสีฟัน Fenix ครับมีทั้ง แปรงทั้งยาสีฟันนะครับทั้งสบู่ฆ่าเชื้อสบู่มะขามสบู่น้ำนมข้าวนะครับ ยาสีฟันสมุนไพรดีเด่นหลอดใหญ่ๆครับ จัดโปรโมชั่นครับ10 บาทครับมาให้เลือกให้ลองครับมีมากกว่า10 แบบครับเลือกได้ลองได้จับได้สัมผัสได้ครับ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย กับร้านแปรงสีฟันร่วมทีมงานครับ ทักมาได้ครับเดี๋ยวสอนงานให้ครับ ทักมาได้ครับ เราสมัครตัวแทนจำหน่ายครับ ร้านแปรงสีฟัน Fenix ครับ มีทั้งขนแปรงแข็งขนแปรงนิ่มขนแปรงปานกลางครับแปรงเด็กน้อยเป็นตัวการ์ตูนครับปลาโลมามีเป็นบ้าหมีภู หมาน้อยช้างน้อยครับ มีมากกว่า10 แบบครับ ทักมานะครับ ไว้ดูไว้ชมครับร้านแปรงสีฟันมาออกร้านออกบูธให้เปลี่ยนแปลงกันครับ10 บาทครับ ครับแปรง10 บาทสบู่10 บาทครับจัดโปรให้เปลี่ยนแปลงกันวันเดียวราคาเดียวครับ หาซื้อไม่ได้ครับ สินค้ามาจัดรายการโปรโมชั่นนาทีทองครับวันเดียวราคาเดียวครับ10 บาทครับแปรง10 บาทสบู่10 บาทครับ แปรง10 บาทสบู่10 บาทครับ สินค้าจัดรายการครับซื้อในห้าง59 69นะครับ วันนี้10 บาทครับแปรงแนะนำเป็นแปรงสีฟัน charcoal นะครับขจัดคราบชาคราบกาแฟคราบบุหรี่คราบหินปูนนะครับ ในห้างขาย59 บาทวันนี้10 บาทครับ มีเหรียญจ่ายเหรียญครับตลาดนัดคลองถมครับ บ้านกุดบอดครับบ้านเล็กๆครับ ขายของกินครับ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักเข้ามาได้ครับ รับสมัครตัวแทนประจำจังหวัดครับ แปรง10 บาทสบู่10 บาทครับ